สุโขทัยค่ะทางด้านของท่านผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ เขตได้ลงพื้นที่ค่ะ เขต 17 นะคะ ได้ลงพื้นที่ที่จังหวัดสุโขทัยนะคะ เพื่อติดตามการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีค่ะ ทางด้านของนางรุ่งรัตนาบุญหลง ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขต 17 ร่วมประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดสุโขทัยเพื่อพิจารณาแนวทางสอดส่องโครงการตามแผนปฏิบัติราชการของจังหวัดประจำปีงบประมาณ 2565 รวมทั้งมีการคัดเลือกโครงการในการสอดส่อง และการจัดทำรายงานผลการดำเนินงาน จากนั้นลงพื้นที่ไปติดตามโครงการขุดลอกที่ตำบลวังใหญ่และตำบลเกาะตาเลี้ยง อำเภอศรีสำโรง งบประมาณเกือบ 8 ล้านบาทนะคะ เพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วมพื้นที่ทางการเกษตรและก็บ้านเรือนของประชาชน รวมทั้งเป็นแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร บรรเทาภัยแล้ง เป็นประโยชน์แก่ประชาชน ถ้านับเป็นครัวเรือนแล้วนะคะ ตัวเลขประมาณ 617 ครัวเรือน พื้นที่ทางการเกษตรกว่า 2,500 ไร่ โดยมีโครงการชลประทานสุโขทัยเป็นหน่วยงานรับผิดชอบค่ะ
ซึ่งได้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้ติดตามโครงการปรับปรุงระบบกรองน้ำประปาหมู่บ้านนะครับหมู่ที่ 2 ที่ตำบลเมืองบางขลังอำเภอสวรรคโลก งบประมาณเนี่ยประมาณ 2 ล้านบาทครับเพื่อแก้ไขความเดือดร้อนให้กับประชาชนจำนวน 370 ครัวเรือน ให้ได้มีน้ำอุปโภคบริโภคอย่างเพียงพอ แล้วก็มีน้ำประปาสะอาดปลอดภัยต่อการดำรงชีวิตครับโดยมีที่ทำการปกครองอำเภอสวรรคโลกนะครับเป็นหน่วยงานรับผิดชอบ แล้วก็ได้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้ง 2 โครงการครับก็ยึดหลักการมีส่วนร่วมของประชาชน แล้วก็เปิดเผยข้อมูลอย่างโปร่งใส นะฮะเข้าไปสอดส่องดูแล
ใช่ค่ะ
นะฮะว่า 2 โครงการนี้ดำเนินโครงการมาเป็นอย่างไรบ้าง ปรากฏว่าเสร็จสิ้นทั้ง 2 โครงการแล้วก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้ประโยชน์นั่นเองครับ